มาแล้วจ้ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะหม่อมป้ากับการ์ตูนล้อการเมืองมาเล่นนะเจ้าค่ะ เราเริ่มกันเลยดีกว่ากับเสียไทยรัฐฉบับแรกเสนอเรื่องจากต่อหม้อฮบเวลถึงเสาเข็มโรงพักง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 ักสร้างสถานีตำรวจจำนวนสามร้อยหกสิบเก้าแห่งทั่วประเทศ
สอทุจริต
หรือโรงพักแล้วไม่สร้างต่อ
ผู้รับเหมาทิ้งงานผมย้ายลงรถมาเป็นโรงพักนานแล้วก็รับท่าน
นี่ไงนี่ไงจับเลยจับเลยพวกหัวประมูล
เทปเทปเทปไม่ได้ทำนะเทปไม่ได้ลวกประมูลก่อสร้างลายเดียวนะ ให้ตายตา ฮึฮึฮึ
อุ้มเมเห็นช่องไม่ได้เลยนะทุจริตไปซะทุกเรื่อง
เวรกรรมมันตามทันนะเจ้าค่ะจะบอกให้ตามต่อกันที่โลกวันนี้กับกระตุงหนวดถอนขนโดยกระป๋องเจ้าค่ะ
บอกบอกนายครับนายข่าวล่าสุดนะครับเพื่อทวงดุลเลือกตั้งผู้ว่ากทมคราวนี้คนกทมจะเลือกประชาธิปัตย์เพื่อขานอำนาจรัฐบาลเพื่อไทยหลักกราบ
เอ๊มีเหตุผลดีนี่เลือกตั้งสสคราวหน้าล่ะว่าไง
บักบัก ตอบคำถามได้เลยครับเพื่อทวงดุลคานอำนาจผู้ว่ากทมคนกรุงเทพจะเลือกเพื่อไทยหลักกราบ
เฮ้ยฉลาดนี่
เอาลองดูกันสักตั้ง ตามต่อกันที่ข่าวสดหนูนากับป้าแจ่มเจ้าค่ะ
โอ้ นี่นี่นี่ขอกระซิบถามหน่อยได้ไหมแกจะเลือกใครเป็นผู้ว่ากทมบอกหน่อยดิบอกหน่อย
เอออันที่จริงแล้วอะนะก็อยากได้คนเก่ามาสารงานต่อให้เสร็จๆไปสักทีอะนะ
โอ้งานอะไรอ่ะ
เอา ก็สนามฟุตซอลไงล่ะเกอเอ๋ยงงง
ดัมมี่ตลอดหญิงเล็กเบื่อ
หม่อมป้าด้วยเอาละไปท้ายกันที่เดลินิวกับการ์ตูนขาประจำโดยขวดจ้ะค่ะ
นี่เพื่อนเอ้ยผลสำรวจเอแบคโพนาชี้ว่ายิ่งลักษณ์ดีขึ้นทุกด้านเลยละ
โอ้อย่าดีทุกด้านเลยอันตราย
ฮึมอันตรายยังไงของเองอ่ะเนี่ย
อ๋อก็เว้นด้านดีแต่พูดไว้สักเรื่องหนึ่งเถอะนะเดี๋ยวจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์คนอื่นเขา <laughs> อวิตไป อดีแต่พูดอดีแต่พูดตุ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 
<laughs> อะจูจูจู ยกให้เขาสักเรื่องเถิดนะเจ้าค่ะเอ้ยอะอย่าลืมรีบไปจดลิขสิทธิ์ล่ะเจ้าค่ะ <laughs> เอาเวลาหมดหมดเวลาซะแล้วหม่อมป้ากับยิ่งเล็กก็ได้เวลาเจลลีไปละลานละ
สวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะ